สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันเนี้ยผมเนี่ย จะขึ้นมาสำรวจป่าแถวนี้นะพี่ FC นะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่า มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะอยู่ข้างบนเขาด้านนี้นะ ผมเนี่ยก็จะเดินมาสำรวจดูนะว่ามีเสียงอะไรกันแน่นะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะพี่ FC นะเพราะว่า คนอื่นเนี่ยไม่ว่างมากันนะ ผมเนี่ยก็จะเดินขึ้นมาดูคนเดียวไม่ก็ยังกลางวันแสกๆอยู่นะก็ไม่น่าจะเจออะไรอยู่นะ เพราะวันนี้มาก็เตรียมอาวุธมาพร้อมนะ ก็ขึ้นมาเนี่ยเงียบสงบมากเลยนะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นว่า มีคนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่า มันมีแบบเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ดังมาจากบนเขานี้นะ ถ้าเป็นเสียงพวกเก้งพวกกวางเนี่ยไม่น่าใช่นะเขาบอกว่าพวกคนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันไม่ใช่เสียง ของพวก เก้งพวกกวางนะพี่ FC นะ โอเคผมเนี่ยจะรีบเดินทางลองดูสำรวจดูแถวๆนี้ดูก่อนนะไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะพี่ FC นะโอเคครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะโอเคไปโอเคครับพี่ FC ตอนเนี้ยผมเนี่ยก็ ขึ้นมาเนี่ยก็ไกลอยู่นะ ก็เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่า มีเสียงอะไรไม่รู้นะอยู่ตามแบบพวกเขานี่เลยนะ ดูไม่เห็นไม่รู้เจนนี่นะ เนี่ย พวกหินใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากเลยในบนเขาเนี่ยแล้วมีคนบอกว่าเสียงดังมากเลยนะ เป็นเสียงตัวอะไรร้องก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าฟังจากคนในหมู่บ้านพูดแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสียงสัตว์เนี่ยไม่น่าจะใช่นะ ดูดิหินใหญ่มากเลย โอ้ นี่ดูสิผมเนี่ยต้องเดิน ผ่านนี้ผมก็ไม่ได้เดินมานานแล้วนะ สูงมากเลยนะ ผมจะเดินทางนั้นก็เดินลำบากนะพี่ FC นะ ก็ต้องเดินอ้อมขึ้นไปทางนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นทางเดินที่แบบเดินได้พอดีเลยนะ ดูดิสูงอยู่นะ ก็ วันนี้ก็มาสำรวจดูก่อนแล้วกันนะพี่ FC นะถ้าเจออะไรเนี่ยเราก็ป้องกันตัวได้ก็โอเคอยู่นะ ถ้าไม่ได้เนี่ยคงจะกลับไปเรียกพวกนะขึ้นมาดีกว่านะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านอยู่นะ ผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยหมู่บ้านอยู่ด้านล่างนู้นเองนะ เนี่ยหมู่บ้านผมอยู่แค่ตรงด้านล่างนี้นะก็ขึ้นมาเนี่ย ดูดิ นี่นะเมื่อคืนเนี่ยน่าจะเป็นเขาตรงนี้แหละผมว่าเนี่ย น่าจะด้านบนนี้เลยนะ ดูดิ โห เขาหินเนี่ยทั้งลูกเลยนะ ขึ้นไปยันบนนู่นเลย น่าจะมีทางอ้อมขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรกันแน่นะพี่ซีนะ โห ดูดิ ผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยไกลมากเลย หาที่นั่งพักก่อนดีกว่า นี่นะอากาศที่ในหมู่บ้านนะพี่ซีนะดูนู่นนะ สวยอยู่นะ ผมเดินขึ้นมาเนี่ยก็ไกลโหสูงมากเลยนะเขา ต้องขึ้นไปในไกลเลยนะนู่นเลยนะ โอเคผมเนี่ยจะรีบเดินขึ้นไปด้านบนดีกว่านะ จะได้แบบไม่ต้องเป็นให้เสียเวลานะผมจะรีบเดินขึ้นไป จะได้รีบกลับลงมานะถ้าไม่เจออะไรจริงๆเนี่ย พอต้องเดินขึ้นไปอีกไกลเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนั่นบนนู้นเลยนะ นั่นบนเนี่ยน่าจะเป็นยอดเขาละ ขึ้นไปเจอกันบนยอดเขาดูกันไปโอเคครับพี่ไป ทำเราดีกว่า โอเคครับพี่ตอนเนี้ยผมเนี่ยก็ ขึ้นมาเนี่ยจะถึงบนยอดเขาแล้วนะ เนี่ย ดูดิ เหมือนจะมีเสียงนกร้องนะ แถวนี้ มันจะมีพงนกอยู่ตรงนี้นะ โอ้ เขาหน้าผาเนี่ยสูงมากเลย <coughs> ผมเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางขึ้นมาเส้นเนี่ยนานแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมีคนบอกว่าที่เนี่ยดังมากเลย เฮ้ยพี่ตี เหมือนว่ามีใครมาทำอะไรไว้หรือเปล่าวะนั่นนะ เนี่ยบนยอดเขาแล้วนะ ถ้าขึ้นไปนู่นจะเป็นหน้าผาแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะก็ต้อง เตรียมมีดขึ้นมาด้วยนะ เฮ้ย เหมือนผมจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนตัดไม้เลยนะ <coughs> เฮ้ยมันใครมาทำอะไรไว้ไม่รู้นะ เฮ้ย ดูดิพี่ซี ผมเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะ วิธีการทำแบบ ที่พักอาศัยแบบนี้นะ ผมเนี่ยขอสำรวจรอบๆก่อนดีกว่า ใครมาทำอะไรแบบนี้ไว้ก็ไม่แน่ใจนะผมไม่รู้นะพี่ FC นะ ถ้าพี่ FC คนไหนรู้ว่าใครมาทำอะไรไว้อย่างนี้ก็บอกผมได้นะผมจะได้ไปถามนะว่า ทำไว้ให้ใครนะทำไว้ อะไรเนี่ยใครมาให้ใครมาอยู่นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางขึ้นมาทางเนี้ยนานแล้วนะ นี่ก็น่าจะเป็นรอบ10 ปีที่ผมเดินขึ้นมานะ ที่ทางเนี้ย เพราะเมื่อคืนเนี่ยเห็นบอกว่าเห็นเขาว่ามีเสียงประหลาดอยู่ด้านบนนี้นะ บนยอดเขาที่ผมขึ้นมาเนี่ยก็ไกลแล้วไม่เจอเสียงอะไรเลย แต่ว่าร่องรอยการอยู่เนี่ยก็ไม่น่ามีนะ เพราะว่ากองไฟเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีใครมาติดเอาอะไรไว้เลย ดูดิ ผมเนี่ยจะเดินสำรวจดูแถวด้านล่างนี่ก่อน เพราะว่าผมขึ้นมาเนี่ยผมก็เดินตามขึ้นมาตามทางอย่างเดียวนะ ดูดิสูงมากเลยนะ เดินอ้อมขึ้นมานู่นนะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันคือเสียงอะไรกันแน่นะ ก็เดินสำรวจดูรอบๆก่อนนะว่าที่พักเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหม ไอ้นี่น่าจะกินได้ ก็ระหว่างทางเนี่ยผมก็ลืมบอกนะผมลืมถ่ายให้ดูนะพี่ตีนะ ระหว่างทางผมเดินขึ้นมาเนี่ยผมเจอเห็ดด้วยนะด้านล่างนู่นนะผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เด็ดขึ้นมานะผมคิดว่าตอนผมกลับไปเนี่ยผมจะ ถอนให้ดูนะพี่ตีนะ เพราะว่า มันทางเนี่ยชันมากขึ้นมาเนี่ยผมเลยยังไม่อยากจะเข้าไปเด็ดนะมันอยู่ตรงใต้กอไผ่ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยเดี๋ยวกลับลงไปเนี่ยผมเนี่ยอาจจะถ่ายให้ดูนะถ้ามันไม่ชันมากนะ เพราะมันอยู่ในกอไผ่ด้วย ผมจะลองเดินเข้าไปสำรวจข้างในดูอีกหน่อยแล้วกัน ดูดิ ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับสำรวจให้สุดทางไปเลย ดูดิเหมือนว่าเส้นทางเนี่ย เหมือนว่าจะไม่มีใครใช้มานานแล้วนะ ดูดิหญ้ารกมากเลย ดูดิ ลงไปนู่นเลยนะ ทางนี้ก็น่าจะกลับลงไปได้นะ ดูดิ ทางเดินลำบากมากเลย ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่า โอ้โห ผมว่าเนี่ยน่าจะเดินลำบากเกินไปนะดูนะไม่เห็นทางละ ผมว่าเนี่ย น่าจะเดินมาแค่นี้ก็พอนะพี่ตีนะเพราะไม่เจอ ยังไม่เจอเลยผิดปกติเลยนะ ผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเจอเห็ดแค่2 ดอกเองนะอยู่ด้านล่างเนี่ย แต่ก็ ไม่ทำไมเจอแค่ มันแบบเห็ดมันขึ้นน้อยพี่สินะ ช่วงนี้มันเป็นเห็ดแบบเห็ดกระจายนะครับ ถ้าเห็ด แบบเห็ดขึ้นเยอะๆเนี่ยน่าดูมาก ต้องรอแบบว่าเห็ดขึ้นเยอะๆเนี่ย น่าขุดมากเลยพี่ FC ตอนนี้เห็ดมันขึ้นน้อยก็ไม่ค่อยน่าขุดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเสียงประหลาดเมื่อคืนเนี่ยมันคือเสียงอะไรกันแน่นะ หรือว่าอยู่บนยอดหน้าผานะก็ไม่รู้นะไม่รู้จะขึ้นทางไหนแล้วนะ เมื่อกี้ผมเดินล้อหน้าผาขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีทางขึ้นไปนะ ผมก็เลยเดินมาตามทางนี้ดูโอ้โห มาเจอกับใครไม่รู้นะมาทำไว้นะ ถ้าพี่ FC คนไหนรู้ก็บอกผมทีนะก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ก็นี่มันมีรอยกองไฟอยู่นะแต่ก็น่าจะนานละ ไม่รู้ว่า เฮ้ย เหมือนมีเสียงแมวเลยนะ น่าจะเป็นเสียงนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมว่าผมได้ยินนะ เฮ้ย เสียงไม่รู้ว่าเสียงมาจากทางไหนเลยนะพี่ซีนะเพราะผมอยู่บนยอดเขาเนี่ย พอผมเดินผมจะไปทางนี้ผมเหมือนผมจะได้ยินเสียงมาจากด้านหลังนะ แต่พอเดินไปด้านหลังมันเสียงมาจากด้านล่างนู้นนะ มันคือเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนเสียงแบบร้องเหมือนแมวเลยนะ แต่ว่ามันร้องเสียงมาถี่มากเลยนะไม่น่าจะใช่แมวบ้านแน่นอนนะ อาจจะเป็นหรือว่าที่คนในหมู่บ้านได้ยินอาจจะเป็นแมวป่าก็ได้นะ เพราะแมวป่านะถ้าพี่ๆ FC เคยเจอตัวมันใหญ่มากเลยนะ เพราะตอนที่ผมเคยขึ้นไปอยู่ที่ชายแดนนะผมเคยเจออยู่นะตัวแมวป่าเนี่ยใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเหม็นมากเลยนะมันมีกลิ่นด้วยนะ แมวป่าเนี่ยมีกลิ่นสาบมาก แต่ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าผมขึ้นไปเจอเนี่ยมันเหมือนแมวนะผมเลยเรียกว่าแมวป่านะ โอ้โหผมแววไม่แววนะเมื่อกี้เสียงชัดมากเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เนี่ย ผมเรียกว่ากระท่อมดีกว่านะเพราะว่าถ้า มันอยู่ถึงด้านล่างเนี่ยเรียกว่ากระท่อมดีกว่าไม่น่าจะใช่กระต๊อบนะ โอเคถ้าพี่ๆ FC คนไหนรู้ก็ ช่วยบอกผมด้วยนะ ก็ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าใครเป็นคนมาทำนะ อาจจะเป็นพวกเพื่อนๆหรือว่าใครมาทำเอาไว้นานแล้วหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาดูหรือไม่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคผมเนี่ยน่าจะเดินทางกลับเลยดีกว่านะพี่ FC นะเพราะเดินทางต้องกลับลงไปอีกไกลเลยนะ เสียงเนี่ยดังอีกแล้วนะ ผมว่าเนี่ยเสียงน่าจะมาจากด้านบนนะ เมื่อกี้เนี่ยเสียงมันวนไปวนมาเนี่ยเวลาผมเดินไปทางนี้ก็เสียงมาจากด้านหลังนะ ดังอีกแล้วนะเมื่อกี้นี่ดังอีกแล้ว ยังไม่เจอตัวสักทีนะ โอเคพี่ตอนเนี้ยผมว่าผมเนี่ยเดินทางกลับก่อนดีกว่านะ เพราะว่าไม่เห็นเลยนะว่าตัวมันคือตัวเลยนะเพราะผมขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เข้ามาใกล้น่าจะเป็นสัตว์นะถ้าเป็นสัตว์เนี่ยมันน่าจะไม่เข้าใกล้เรานะ ผมก็ขึ้นมาพิสูจน์ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะ เพราะคนหมู่บ้านบอกเสียงมันน่ากลัวมากผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ พวก แบบอันนั้นหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ผมขึ้นมา ดังแล้วนะ ผมขึ้นมาไกลขนาดนี้มันไม่เข้ามาน่าจะเป็นสัตว์นะพี่ FC นะ เสียงเนี่ยน่าจะมาจากทางด้านบนจริงๆนะเพราะว่าผมเดินมาทางนี้ละเสียงเนี่ยอยู่ด้านบนละ โอเคผมเนี่ยน่าจะเดินทางกลับลงไปก่อนดีกว่านะพี่ FC นะเดี๋ยวเนี่ยลงไปเจอกันด้านล่างเลยเพราะว่าทางเนี่ยน่าทางลงลำบากมากเลยกลับลงไปถึงตรงนี้ก็น่าจะ ทางชันอย่างเดียวละนี่ขึ้นมาถึงบนยอดเขานี่ก็ มาได้ยินเสียงตรงแค่ตรงนี้เองนะ เมื่อกี้เนี่ยมันเดินขึ้นมาผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอเค เดี๋ยวกลับไปเจอกันด้านล่างเลยพี่สิ ผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับลงไปก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวกลับไปเจอกันด้านล่างนี่นะเสียงเนี่ยก็เริ่มเงียบไปละ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้กลับลงมาถึงตีนเขาแล้วนะพี่ FC นะ ก็ ตอนระหว่างทางกลับมาเนี่ยก็ได้ยินเสียงเริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงแล้วนะ ตอนนี้แมวเสียงแมวเนี่ยมันก็หายไปแล้วตอนผมกลับมาเนี่ยเพราะตอนนี้ยุงเยอะมากเลยนะ ตีนเขาเนี่ยยุงเยอะมากเลยพี่ FC ก็ขึ้นมาเนี่ยไม่เจอตัวนะผมคิดว่าสันนิษฐานน่าจะเป็นพวกสัตว์ป่านะพี่ FC นะเพราะถ้าเป็นพวก อย่างอื่นเนี่ยมันน่าจะเข้าโจมตีแล้วนะแต่ถ้าเป็นสัตว์ป่านะมันไม่เข้าใกล้เราอยู่แล้วนะ แต่ว่าได้ยินเสียงมันร้องอยู่นะ โอเคผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่ FC นะ ก็ ฝากคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ